มาครับ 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 ปี้น้องอะ เอาหยังมากิ๋นแลง ปาจิมวันนี้ครับผมเนาะ ลาบครับ ลาบบ้านเฮานี่นะ แหมแล้วเนาะ ของมันมักครับเนาะ ก่อนจะไปจิมลาบนะครับผม ขออนุญาตฝากครับผม พริกลาบ เอาหยังมากิ๋นแลงครับผม ใส่ลาบ ใส่ซาบ้านเฮานะครับเนาะ ใส่ลู่ได้หมดครับผม หรือจะใส่เป๋นน้ำจิ้มจุ น้ำจิ้มแจ่วนะครับเนาะ ตางอีสานครับผม ใส่เป๋นลาบก้อยได้ครับ 250 กรัมนะครับ 80 บาท ก้าจัดส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาทบ่ดายนะครับเนาะ สนใจ๋สั่งซื้อก็ตั๊กแชทนะครับ ทักข้อความหาแฟนเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยครับ นี่เน้อ คุ้มๆ ครับผม รับรองบ่ผิดหวังครับ ฝากด้วยนะครับเนาะ ก็ต๋ามธรรมเนียมรายก๋านเฮาครับเนาะ ก่อนจะไปจิมก็นี่เลยนะฮะ อุ้ย สีจะสั่นแหมแล้วครับ อุ้ย แดงติ๊ดแล้ว <laughs> สีจะสั่นแหมแล้วครับนี่นะ อ่ะ จักโบกกั๋นนะครับเนาะ จักเข้าลงครับผม มา อ้าว โบกแรกมันตึงจี้เนาะครับเนาะ ฮ้อนท้องวาบ มา ข้าวนึ่งบ้านเฮานะครับเนาะ กิ๋นกับข้าวนึ่งครับ ลาบนี่นะ อุ้ย เหมาะ กิ๋นไปจ่มไปนะครับเนาะ จิมไปจ่มไปนะครับ โอ้ โควิดก็ขนาดนักเนอะ บวกกำลำปางวันนี้บวกกำเต้าใดฮะ 400-500 ครับเนาะ ดู โอ้ ปี้น้องเอ๋ยครับ เลือด ขมลิ่ว เผ็ดเหมาะครับ หอมผักไผ่ หอมดวนบ้านเฮา หิมปากแดงแหมแล้วครับ แลงนี่ เหมาะ คาวตองครับผม ขาดบ่ได้ครับผม กับลาบ กับซา กับลู่เนาะ รสชาติมันจะออกส้มๆ สักหน่อย เหมาะ องค์ลงควายนอนนะครับ กุ้ยลาบไปครับผม ลาบขมๆ เผ็ดๆ ครับปี้น้องเอ๋ย ขมเหมาะขนาด ตึงขมตึงเผ็ดนะครับเนาะ อย่างคือ เนาะ สุดยอดเลยครับผม <laughs> หิมปากแดงครับผม กิ๋นลาบเนาะ ตะกี้แม่จ้อนนะครับเนาะ เริ่มจากครับ ตะกี้องค์ลงควายนอนนะครับเนาะ ผมมักลาบแบบนี้ครับผม แม่จ้อนครับ แม่จ้อน <laughs> คือครับ จ้ำน้ำเลือด ลูกโดดเนาะ ลูกโดด โอ้ เผ็ดจี๊ดถึงใจ๋ <laughs> ต้นหอมเป๋นหลักนะครับ เหมาะ กิ๋นลาบกิ๋นซ่ามันต้องก๊นมันๆ นะปี้น้องนะ มันถึงจะลำนะครับนะ แม่จ้อนนี่นะผมอะ ขมเหมาะขนาด คือ เหมาะล้ำครับ ได้ข้าวนึ่งฮ้อนๆ นะครับนะ เหมาะ ตังใดฝนตกพ่องครับวันนี้ เมืองพานนะครับ เมืองพานบ่ตกนะครับเนาะ แต่ว่าวันนี้บ่หนาวเต้าใดครับ หันข่าวว่าแม่ยายบอกนะครับเนาะ ตะคืนลำปางฝนตกอี้นะ ขม เหมาะ <laughs> ข่วงนี่นะครับเนาะ อันนี้เป๋นสวนหลังบ้านครับ โอ้ กับพริกไปแหมอะ เผ็ด โอ้ เผ็ด ต๋ายแล้ว กับพริก <laughs> เผ็ด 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 บ่เผ็ดก็บ่ลำแหมเนาะ คือครับผม ขึ้นหูไปนี่ เผ็ดขึ้นหู กุ้ยลาบแม่จ้อนครับผม โอ้ ขมเหมาะ ขมงาม โอ้ เผ็ด โอ้ ถึงใจ๋ขนาดครับ เผ็ด เหมาะ น้ำต๋าไหลแล้วผมอะ น้ำต๋าปังยาวอะ ไปแล้วครับพี่น้อง ผมเผ็ด <laughs> สวัสดีครับ